ครับกับผมนายแดช Rayong นะครับผมช่วงนี้ก็ยุ่งๆเรื่องงานครับรวมถึงฝนตกทุกวันเลยก็เลยไม่สะดวกที่จะออกไปถ่ายคลิปมาให้ได้ชมกันสักเท่าไหร่แต่วันนี้อากาศดีครับฝนไม่ตกก็เลยมีโอกาสออกมาถ่ายคลิปสั้นๆให้ได้ชมกัน มีหลายๆคอมเมนต์นะครับที่อยากจะให้ผมรีวิวรถคันที่ใช้ขี่ไปซื้อเตี๋ยวให้ชมหน่อย ก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้ครับ ก็คันนี้แหละครับที่ใช้ขี่เกือบจะทุกๆคลิปยกเว้นคลิปแรกเลยที่คันนั้นจะเป็น Nova Dash นะครับผมซึ่งตอนนี้ก็จอดตายยางแบนอยู่ที่บ้านครับ สำหรับคันนี้จะเป็น Kawasaki Z800 นะครับผมมีคอมเมนต์หนึ่งถามว่ารถผมทำไมสีน้ำเงินนะครับเป็นรุ่น Limited หรือเปล่าก็ไม่ใช่นะครับผมเป็นรุ่นปกติทั่วไปนี่แหละครับแต่เป็นสีของปี 2016 ครับหลายๆคนอาจจะคุ้นกับ Z800 ที่เป็นสีดำสีส้มสีเขียวนะครับผมซึ่งสีเหล่านั้นก็จะเป็นสีของปีก่อนๆครับสำหรับของปี 2016 ก็จะมี 2 สีครับก็คือสีเลือดหมูนะครับผมกับสีน้ำเงินนี่แหละครับผม คันนี้ก็ออกมาตั้งแต่กุมภาพันธ์ 2016 นะครับจนถึงตอนนี้ก็ 8 เดือนแล้วเพิ่งจะวิ่งไปได้1,000 กว่าโลเอง ก็ไม่รู้จะขี่ไปไหนครับได้แต่ขี่ไปถ่ายคลิปบ้างแล้วก็ขี่ไปซื้อกับข้าวบ้างอย่างที่เห็นกันในคลิปนั่นแหละครับ มาดูรายละเอียดกันดีกว่าครับว่าผมแต่งอะไรเพิ่มเข้าไปบ้าง ชิ้นแรกเลยก็จะเป็นชิลนะครับผม เดิมๆมาข้างหน้านี่ก็จะโล่งเลยครับไม่มีอะไร ที่ผมใช้ก็จะเป็นของ K2 Factory นะครับ ชิ้นต่อไปก็เป็นก้านเบรกก้านคลัตช์นะครับผมเป็นของยี่ห้อ Biker ปรับระยะได้ครับแล้วก็พับได้ถ้าเกิด ล้มขึ้นมาก็จะไม่หักครับ ก็ดูกันใกล้ๆเลยครับ ต่อมาก็กระจกครับเปลี่ยนเป็นห้าเหลี่ยมตัดแสง ก็ช่วยได้ดีครับเวลาขี่กลางคืน แสงจากรถด้านหลังก็จะไม่ฟุ้งครับช่วยให้เรากะระยะได้ดีขึ้นครับ ลงไปดูข้างล่างกันต่อครับการ์ดหม้อน้ำครับเป็นของยี่ห้อ Motoplay ครับผม อันนี้สำคัญเลยนะครับแนะนำให้ใส่กันเพราะเศษหินจากล้อหน้าอาจดีดไปโดน หม้อน้ำนะครับอาจทำให้ครีบล้มได้หรือซวยหนักก็อาจจะถึงขั้นแตกได้ครับ เบิกศูนย์ก็คงหลักหมื่นนะครับดังนั้นเสียหลักพันป้องกันไว้ก่อนดีกว่าครับผม ต่อมาก็กันล้มนะครับ เป็นของ Bikers ครับ ก็จะเห็นแผลนะครับ แผลนี้ผมได้แต่ใดมา นี่แหละครับ กลับรถครั้งแรกก็แปะเลย นึกว่าขี่แดชอยู่เลยเอียงรถมากไปตอนที่จอดนิ่งๆนะครับ ยกอยู่3ครั้งเลยครับ กดไม่ขึ้นเพราะว่ารถหนักมาก กระจกแตกตรงหน้าเลยเพราะว่าไปบดกับพื้นถนน สติแตกมากครับ อายด้วย แถมสตาร์ทไม่ติดอีกเลยต้องเข็นข้ามถนนเอาครับ ทรงของกันล้มตัวนี้จะเป็นทรงเหลี่ยมซ้อนกันอยู่2ตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะดูกลืนๆเข้ากับตัวรถกว่า จะไม่ค่อยเหมือนของยี่ห้ออื่นที่เป็น แกนยื่นออกมาจากตัวรถนะครับ ชิ้นต่อมาก็จะเป็นน็อตฝาปิดน้ำมันเครื่องนะครับ จะเป็นของ Bikers เหมือนกันครับผม อันนี้ก็แผลจากแปะเหมือนกันครับ ต่อไปก็จะเป็นส่วนสำคัญเลยนั่นก็คือท่อครับ ผมเปลี่ยนจากท่อเดิมเป็นของ Akrapovic ครับ เป็นท่อแท้ครับ มี servo เปิดปิดไอเสียที่ตัวท่อเหมือนกับท่อเดิมนะครับผมคอย เปิดปิดไอเสียให้ต้นยังมีกำลังครับ ไม่หายไปซะหมดนะครับ เหมือนท่อโล่งๆครับผม ลองฟังกันดูครับ จากร้านตอนที่ไปเปลี่ยนท่อ นั่นแหละครับ เสียงของ Akrapovic ชิ้นต่อไปก็จะเป็นท้ายสั้นของ Motoplay ครับ มีไฟส่องทะเบียนด้วย ท้ายสุดก็จะเป็นสติ๊กเกอร์นะครับ กันรอยถังครับผมแปะไว้กันน้องชายไปถูจนเป็นรอย ไม่ใช่นะครับผมกันพวกหัวเข็มขัดอะไรพวกนี้ไปมากกว่านะครับผม มาดูอีกฝั่งครับ ตอนข้างนี้ก็ยังไร้ริ้วรอยนะครับผม ยังไม่เคยลงไปสัมผัสพื้น ซึ่งก็ดีแล้วครับ ขอให้เป็นอย่างนี้ต่อไป นี่ก็เป็นรีวิว Z800 ของผมนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นรุ่นสุดท้ายแล้ว เพราะในขณะที่ถ่ายคลิปอยู่นี่ คาวาซากิกำลังจะเปิดตัว Z900 นะครับผม ซึ่งคิดว่าก็น่าจะมาแทนที่ Z800 นั่นแหละครับ แต่ราคาก็ยังไม่ทราบนะครับ คงต้องรอจนกว่า จะมีงานเปิดตัว ในอีกเร็วๆนี้นะครับผม ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ชมมาจนถึงใกล้จบนี้ ฮาบ้างกากบ้าง ยังไงก็ ขออภัยไว้ล่วงหน้าแล้วกัน ไว้พบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ